คำเล่าขานเกี่ยวกับนกกระเรียนเป็นความจริงว่า ในบริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำบางแห่งของประเทศเพื่อนบ้าน ยังเป็นแหล่งอันอุดมหรือบ้านที่สมบูรณ์ของบรรดานกน้ำขนาดใหญ่ ที่สาบสูญไปจากบ้านเราแล้วหลายชนิด ว่ากันว่าความสมบูรณ์นั้นไม่ต่างไปจากประเทศไทยเมื่อ สี่สิบ ปีมาแล้วนั่นคือภาพสุดท้ายของความทรงจำ นกกระเรียนเวียนลงหนอง ตรอมเที่ยวย่องร้องแกรแกร ริมทุ่งกระทุงลอยแพ เดียดดาดแลแลเหลือหลาย คนสมัยนี้อาจนึกภาพไม่ออก แม้จะหลับตานึกถึงท้องทุ่งสมัยก่อน แต่จากกาบห่อโคลงประพาสธารทองแดงซึ่งเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรทรงนิพนธ์ขณะเสด็จประพาสธารทองแดงบริเวณพระพุทธบาทสระบุรี คือหลักฐานแน่ชัดให้เรารู้ว่าบริเวณนั้นเคยมีนกกระเรียนอยู่จำนวนมาก และนกอีกหลายชนิดที่เรียกได้ว่าสูญพันธุ์ไปแล้วในสมัยนี้ หลังจากนกน้ำที่สวยงามชนิดนี้ได้เลือนหายไปจากความทรงจำของคนไทยมานานหลายสิบปี วันนี้คนทั้งประเทศจะได้มีโอกาสเห็นการกลับคืนถิ่นของนกกระเรียนไทยอีกครั้ง แต่ไม่ใช่บนท้องทุ่ง ไม่ใช่บนท้องฟ้า แต่นกกระเรียนไทยกว่าหนึ่งร้อยชีวิตได้กลับคืนถิ่นโคราช ภายในสวนสัตว์นครราชสีมา สวนสัตว์ที่ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์เพาะขยายพันธุ์นกกระเรียนพันธุ์ไทยที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นแห่งแรกที่ประสบความสำเร็จการเพาะนกกระเรียนพันธุ์ไทยโดยวิธีการธรรมชาติและวิธีผสมเทียม ซึ่งในวันนี้สามารถเพาะนกกระเรียนพันธุ์ไทยใกล้สูญพันธุ์กว่า หนึ่งร้อย ชีวิต ได้มีชีวิตและอาศัยอยู่ในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
ที่มาที่ไปก็คือเป็นภารกิจของสวนสัตว์นครราชสีมาเราที่ก่อตั้งมาแล้วก็ใช้นกกระเรียนเป็นสัญลักษณ์ของสวนสัตว์นครราชสีมาเบื้องต้นเลยเนื่องจากว่านกกระเรียนเป็นนกที่มีถิ่นอาศัยแล้วก็มีจำนวนมากหนาแน่นอยู่ทางภาคอีสานของเรานะครับผมเอ่อก็ก็ก็มีผู้บริจาคนกแล้วเราก็ทำการเพาะเลี้ยงนกมาระยะแรกเลยใช้เวลาประมาณสัก เจ็ดแปด ปีเราจึงจะประสบผลสำเร็จในการเพาะขยายหลังจากนั้นเราก็เราก็มีการพัฒนาเทคนิคแม้กระทั่งเป็นเทคนิคทางการผสมเทียมเราก็สามารถผสมเทียมนกกระเรียนพันธุ์ไทยตัวที่มีปัญหาในการขยายพันธุ์ได้หลังจากนั้นจำนวนลูกที่เราได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเราเราก็ผลิตลูกนกได้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี นี่พอมีอยู่ระยะหนึ่งเราเรายังมีองค์การสวนสัตว์ยังมีโอกาสดีที่ได้รับใช้สนองงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ท่านทรงเลี้ยงนกกระเรียนไว้ที่วังสวนจิต นี้เราก็ไปช่วยเพาะขยายที่นั่นได้พระองค์ท่านก็มีรับสั่งให้ช่วยกันเพาะขยายแล้วก็ แล้วก็ รักษาดำรงพันธุ์ของนกชนิดนี้ไว้พระเอิญก็ไปเข้ากับ พันธกิจขององค์การสวนสัตว์ในตอนนั้นซึ่งเรามีเป้าหมายว่าสัตว์ป่าทุกชนิดที่เรานำมาเพาะเลี้ยงในกรงเพาะเลี้ยงน่ะเราจะมีกระบวนการนำกลับคืนสู่ธรรมชาติก็เลยได้ใช้นกกระเรียนพันธุ์ไทยเรานี่แหละเป็น ตัวอย่างเป็นตัวเริ่มทดลองในการนำกลับคืนสู่ธรรมชาติทีนี้ การปฏิบัติงานเบื้องต้นเราจะฝึกนกอยู่ที่สวนสัตว์นครราชสีมาก่อนก็ผ่านกระบวนการทั้งหมดมา นกที่จะนำไปกลับคืนสู่ธรรมชาติครั้งนี้เราใช้เทคนิคจากของมูลนิธินกกระเรียนสากลคือของท่านอาจารย์จอร์จอาชีบาวก็ได้ให้ให้ให้การแนะนำให้เป็นที่ปรึกษาของเราเราเราก็จะศึกษาจากนกกระเรียนทุกสายพันธุ์ทั่วโลก
วันแรกที่ได้รับมอบหมายนะครับที่มอบหมายให้เลี้ยงนกกระเรียน เป็นวันที่มืดมนมากเลยเพราะว่ามันไม่มีตำราที่เป็นภาษาไทยเลยก็ต้องค้นคว้าตำราที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับสมัยนั้นเรื่องของเว็บไซต์มันยังยังไม่ก้าวหน้าจนถึงทุกวันนี้แต่ตัวผมเองเรื่องของ เทคโนโลยีเป็นเป็นคนที่โลเทคโนโลยีมากในสมัยนั้น <laughs> ไม่ค่อยรู้อะไรเลย แปลเอกสารตั้งแต่ อี เอส เอ็ม อาร์ เปิดดิกทุกตัวครับเพื่อเพื่อจะค้นเอกสารข้อมูลเพื่อมามาเลี้ยงสัตว์ชนิดนี้เขาบอกว่าเป็นนกกระเรียนนะครับเป็นนกกระเรียนก็เลยมาศึกษาข้อมูลย้อนกลับเกือบทั้งหมดนะครับเพราะไม่รู้จักหน้าตาว่ามันกินอะไรมันต้องอยู่ยังไงกินอะไรยังไงนะครับเป้าหมายแรกที่ ที่กำหนดไว้นะครับก็คือในเรื่องของทำยังไง จะให้เลี้ยงให้นกมันรอดได้อันนั้นคือเป้าหมายเป้าหมายแรกที่ ที่คิดนะครับ จน หลังสุด ก่อนที่ที่เราจะมีการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเรา มีนกอยู่ร้อยกว่านะครับที่ที่เกิดในในในกรงนะครับก็ก็เริ่มมีการ มองว่าทำยังไงต่อไปนะครับก็ก็มีโครงการที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นความสำเร็จความภาคภูมิใจของ ขององค์การสวนสัตว์นะครับที่ เรา มีบทบาทที่จะช่วยสัตว์ป่าที่สูญพันธุ์ไปแล้วอย่างสมันนะครับ ในส่วนที่มันพอมีพอมีอยู่ก็อาจพยายาม ทำให้มันกลับขึ้นมาเรื่อยๆนะจนสามารถที่คืนสู่ธรรมชาติได้การปล่อยนกกระเรียนคืนสู่ธรรมชาติถือว่าเป็นโครงการหนึ่งที่เป็นตัวต้นแบบที่ดีให้กับองค์การสวนสัตว์และก็เป็นตัวต้นแบบที่จะทำให้สัตว์คืนสู่ธรรมชาติได้หลายชนิดเกิดขึ้นนะครับ
ด้วยความสำเร็จในการเพาะนกกระเรียนพันธุ์ไทยของสวนสัตว์นครราชสีมานี่เอง จึงเป็นบทเริ่มต้นของความพยายามมานานนับสิบปี ที่ตั้งความหวังว่า สักวันจะนำสัตว์ป่าที่สาบสูญไปจากธรรมชาติแล้ว นำกลับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเช่นเดิม แต่ก่อนที่เจ้านกกระเรียนไทยเหล่านี้จะกลับคืนสู่ป่าอีกครั้ง สิ่งที่พวกมันจะต้องเรียนรู้อันดับแรกๆคือการมีชีวิตอยู่ให้ได้ด้วยสองขาของพวกมันเอง เนื่องจากเป็นนกที่ถูกเพาะและเลี้ยงในกรง การเรียนรู้จากสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติ จึงเป็นบทเรียนการฝึกและเลี้ยงด้วยวิธีการที่เหมาะสมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติตามโครงการปล่อยนกกระเรียนพันธุ์ไทยกลับคืนป่าธรรมชาติ
จริงๆองค์การสวนสัตว์เนี่ยคือทุกคนเข้าใจว่าเลี้ยงสัตว์อย่างเดียวนะครับ แต่ปัจจุบันหลายๆอย่างมันมันไม่ใช่อย่างนั้นมีวิวัฒนาการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากองค์การเราเป็นหน่วยงานที่ตั้งมานานนะฮะโดยเฉพาะมีสวนสัตว์ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าหก สวนนะครับ ในส่วนของวัตถุประสงค์จริงๆคือเพาะอนุรักษ์และขยายพันธุ์ ตอนนี้เราคือมุ่งคืนสู่ธรรมชาติ ตัวนกกระเรียนนี้ซึ่งเป็นถือว่าเป็นนกทุ่ง ขนาดใหญ่นะครับซึ่งยังไม่มีใครเคยทำมาก่อนนะครับข้อมูลต่างๆก็ค่อนข้างจะถือว่าน้อยนะครับแล้วก็ประการสำคัญคือเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วเป็นสัตว์สงวนของประเทศไทยแล้วสูญพันธุ์ไปแล้วซึ่งทางองค์การสวนสัตว์เนี่ยก็มีนโยบายอนุรักษ์ อนุรักษ์เพาะและขยายพันธุ์คืนสู่ธรรมชาติซึ่งอันนี้เป็นถือเป็นครั้งที่สองที่องค์การสวนสัตว์ได้ปล่อยนกแล้วเราจะปล่อยทุกปีนะครับในในบริเวณแหล่งที่เหมาะสมโดยเฉพาะ ในส่วนเขตห้ามล่าห้วยจระเข้มาศสนามบินแล้วก็ในส่วน ห้วยตลาดนะครับที่ที่มีการที่จะมีมีมาปล่อยแล้วก็ ในอนาคตก็จะมีสัตว์อื่นๆอีกไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะนกกระเรียนนะครับสัตว์ที่เรามีความรู้ความชำนาญแล้วเราในองค์การเองมุ่งมุ่งที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ในครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทางสวนสัตว์นครราชสีมา ได้นำนกกระเรียนไทยชุดแรกจำนวน สิบ ตัว ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งได้ผลเป็นที่น่าพอใจ หลังการสำรวจและเฝ้าติดตาม โดยสามารถดำรงชีวิตอยู่ในธรรมชาติได้ตามปกติ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ ทางสวนสัตว์นครราชสีมา ได้นำนกกระเรียนพันธุ์ไทยชุดที่สองจำนวน เก้า ตัว ปล่อยคืนสู่ป่า ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำสนามบินอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมแหล่งอาหารที่สมบูรณ์เหมาะแก่การดำรงชีวิตเช่นเดียวกันกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าห้วยจระเข้มาก เพื่อเพิ่มจำนวนและให้พวกเจ้านกกระเรียนเหล่านี้สามารถแพร่ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติและเป็นสัตว์ประจำถิ่นของไทยอีกครั้ง
พื้นที่นี้ก็เป็นพื้นเขตพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่าเหมือนกันครับผมเป็นพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่าเองอ่างเก็บน้ำสนามบินขึ้นกับอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เหมือนกันครับผมเป็นเป็นเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระดับนานาชาติเหมือนกันเป็นพื้นที่ที่เราสำรวจแล้วแล้วก็อยู่ใกล้เคียงกันกับ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำจระเข้มากแล้วก็เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยตลาดซึ่งมันก็เป็นโซนเดียวกันที่ที่เราเราสำรวจทั้งหมดเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำของจังหวัดบุรีรัมย์ สภาพโดยทั่วไปเป็นเป็นที่น่าดีใจที่ประชาชนของจังหวัดบุรีรัมย์เราเอง ให้การดูแลพื้นที่มาพื้นที่นี้ทั้งสองแห่งนี้จะมีหญ้าแห้วทรงกระเทียมขึ้นอยู่ปริมาณมากเหมือนกันซึ่งหญ้าแห้วทรงกระเทียมนั่นก็คือพืชอาหารของนกกระเรียนในฤดูแล้ง คือฤดูที่น้ำลดลงไปแล้ว แห้วทรงกระเทียมจะจะลงหัวจะสะสมอาหารแล้วนกก็จะสามารถใช้เป็นอาหารได้ครับ
พื้นที่ของเราอย่างที่กล่าวนะฮะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำด้วยแล้วก็มันมีแหล่งน้ำมีแหล่งอาหารนะฮะโดยเฉพาะแหล่งอาหารของ นกกระเรียนคือ แห้วทรงกระเทียมนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ทางทางสวนสัตว์ได้พิจารณานะฮะนำนกกระเรียนมาเพื่อที่จะสามารถที่จะมาปล่อยแล้วก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ในธรรมชาติได้นะครับนอกจากแห้วทรงกระเทียมแล้วก็มีพวกสัตว์น้ำเล็กๆอะไรต่างๆพวกนี้ฮะเมล็ดพืชอะไรต่างๆเมล็ดหญ้าเนี่ยทางทางนกกระเรียนนี่ก็สามารถที่จะ เป็นแหล่งอาหารในการหากินได้นะครับในจุดนี้แล้วก็ความปลอดภัยในพื้นที่นี้ก็มีค่อนข้างสูงนะครับเนื่องจากประชาชนรอบพื้นที่ก็มีความรักมีความหวงแหนในในทรัพยากรนกน้ำในพื้นที่นี้เราเป็นอย่างดีที่ผ่านมานะครับจุดหนึ่งก็คือบริเวณนี้นะฮะ มีความเหมาะสมแล้วก็แต่เดิมพื้นที่นี้ทราบว่านะครับมีนกกระเรียนเคยมาอาศัยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่แล้วด้วยนะฮะเข้ามาหากินเข้ามาทำนองนี้จากคำบอกเล่าของชาวบ้านนะครับก็เป็นจุดหนึ่งฮะซึ่งมีความเหมาะสมในการที่จะปล่อยนกกระเรียนในครั้งนี้
สำหรับพื้นที่นะครับในการดำเนินโครงการที่ผ่านมานะครับในปีที่แล้วเนี่ยเราได้เคลื่อนย้ายนกกระเรียนมาปล่อยเลี้ยงในกรงเลี้ยงที่อยู่ในสภาพธรรมชาติในพื้นที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับในเรื่องของการเตรียมพื้นที่ก็เริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการที่จะให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ย มีความปลอดภัยสำหรับในตัวนกนะครับในเรื่องของการที่จะ พูดคุยกับราษฎรที่อยู่ในพื้นที่หรือว่าเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยให้ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนะครับแล้วก็ที่ที่สำคัญในเรื่องของปัจจัยในการดำรงชีวิตของนกน้ำก็คือในเรื่องของอาหารนะครับในพื้นที่ก็ได้มีการในเรื่องของการสำรวจ พื้นที่ที่เป็นแหล่งของแห้วทรงกระเทียมนะครับซึ่งเป็นพืชอาหารของนกกระเรียนที่สำคัญเนี่ยว่ามันอยู่ในบริเวณไหนเพื่อที่จะได้จัดทำบริเวณพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สำหรับการวิจัยก็คือเป็นพื้นที่ที่จะ ให้มีการรบกวนจากชุมชนจากชาวบ้านเนี่ยค่อนข้างน้อยเพื่อเปิดโอกาสให้นกกระเรียนได้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ตรงนั้นอย่างเต็มที่
ไม่ใช่เรื่องง่ายนักที่จะนำเจ้านกกระเรียนพันธุ์ไทยปล่อยกลับคืนสู่ป่า เพราะเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายจะต้องอาศัยทั้งเทคนิคและวิธีการที่เหมาะสมจากผลการศึกษาวิจัย เข้ามาช่วยเตรียมความพร้อม ทั้งก่อน และหลังการปล่อยเพื่อให้พวกมันได้อยู่รอดปลอดภัยในสภาพธรรมชาติ
คือเราได้วิวัฒนาการคือรวบรวมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างโดยเฉพาะองค์ความรู้ที่แต่ละสวนซึ่งมีหรือหน่วยงานราชการต่างๆที่มีเข้ามารวมกันบูรณาการโดยเฉพาะเรื่องการใช้ ระบบการติดตัวด้วยเมื่อก่อนนี้เป็น จี พี เอส ใช้ระบบดาวเทียม คราวนี้เนี่ยจะเป็นวิทยุติดตามตัวซึ่งเราเชิญมาตั้งประมาณสิบกว่าหน่วยงานก็ผู้เข้าร่วมอบรมทั้งหมดประมาณสี่สิบกว่าท่านนะครับมาอบรมคือตอนนี้คือเราเราเพาะขยายพันธุ์สัตว์สำเร็จแล้วตอนนี้อยู่ที่ว่าพัฒนาคน
อ่าที่จะบอกพิกัดใน
นะครับตอนนี้จะเป็นการควบคู่กันในในส่วนของวัตถุประสงค์วันนี้ซึ่งจะให้
ยู ที เอ็ม
เจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานเจ้าหน้าที่ขององค์การสวนสัตว์นะครับสวนต่างๆแล้วก็ ในเขตห้ามล่าต่างๆเนี่ยเข้ามาอบรม
อ๋อครับผมสำหรับสำหรับกระบวนการติดตามนี้ก็เป็นกระบวนการสุดท้ายจริงๆเลยซึ่งเราจะสามารถประเมินได้ว่านกที่เราปล่อยไปแล้วเป็นอย่างไร จากปีที่แล้วปีที่แล้วเราใช้ติดวิทยุแบบ สัญญาณดาวเทียมซึ่งเราจะเป็นตัวอย่างของกลุ่มเท่านั้นที่ติดไปแต่สำหรับปีนี้เราจะใช้วิทยุติดตามตัวเลยซึ่งจะติดกับทุกตัว ไปทีนี้พอติดกับทุกตัวไปแล้วเราจะสามารถทราบทุกที่ว่านกอยู่ที่ไหนกระบวนการของเราก็คือเราจะต้องทราบให้ได้ว่านกไปหากินที่ไหนนกอยู่ที่ไหนผมยกผมยกตัวอย่างนะครับว่าวันที่เราจะทำการติดตามคือคือเรารู้ทุกวันว่านกอยู่ที่ไหนแต่เราเราไม่ได้บันทึกข้อมูลเราไม่ได้เก็บข้อมูลทุกวันเราจะเก็บข้อมูลตามตารางที่เราที่เรากำหนดเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้เราเก็บที่เก้าโมงเช้าเราก็จะไปดูว่าเก้าโมงเช้านกอยู่ที่ไหน ทราบว่านกอยู่ที่นี่แล้วเราก็ยังไม่ยุ่งอะไรเราเช็คพิกัดได้อย่างเดียวเราดูพฤติกรรมนกตอนนั้นเราก็ทำข้อมูลตรงนั้นก่อน พอนก อพยพนกบินจากพื้นที่ตรงนี้ไปเราก็จะเข้าไปในพิกัดพื้นที่ตรงนี้เพื่อไปเพื่อไปมาร์คพิกัดให้ได้แน่ว่า อยู่ตรงไหนแล้วในบริเวณนั้นมีอะไรบ้าง เราจะเก็บตัวอย่างทั้งหมดกลับไปวิเคราะห์ยกตัวอย่างเช่น พืชที่ขึ้นอยู่บริเวณนั้นมีพืชอะไรมั่ง นกใช้พื้นที่อยู่ตรงนี้นกกินอะไรไปบ้าง สภาพดินเป็นยังไงสภาพอาหารเป็นยังไงเราจะเก็บตัวอย่างน้ำเราจะเก็บตัวอย่างดินเราจะเก็บขี้ของนกไปแล้วเราก็ไปวิเคราะห์ต่ออีกทีว่าก่อนหน้านี้นกมันไปกินอะไรมาบ้างอันนั้นคือกระบวนการหลังจากเราปล่อยไปแล้วเป็นกระบวนการติดตามเราก็จะติดตามอย่างเงี้ยไปไปไปตลอดโครงการตลอดที่เราปล่อยนกไปแต่จะเป็นเฉพาะวันๆเป็นเฉพาะกลุ่มๆไปถ้านกมีการแยกกลุ่มมันก็เราก็จะเพิ่มงานแยกกลุ่มไปเรื่อย
ครับหน้าที่หลักๆในการในงานปล่อยนกกระเรียนในครั้งนี้ก็คือ การติดเครื่องหมายนะฮะการติดเครื่องหมายเพื่อระบุตัวสัตว์นะครับ นกกระเรียนเนี่ยที่เราทำการเพาะเลี้ยงมาแล้วเนี่ย ก่อนที่จะทำการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องติดเครื่องหมายนะครับก็จะมีเครื่องหมายที่ใช้ก็จะมีห่วงขานะครับห่วงโลหะเปรียบเสมือนเป็นบัตรประจำตัวนะครับของนกก็จะอยู่ติดกับตัวนกไปตลอดนะครับ แล้วก็อย่างที่สองคือห่วงสีนะครับเพื่อที่จะบอกว่านกอ พอส่องด้วยกล้องไบน็อกหรือว่ากล้อง telescope เนี่ยสามารถรู้ว่าตัวนี้คือตัวเป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นลูกของตัวไหนนะครับนี่คือระบุตัวจากระยะไกลนะครับแล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างนึงก็คือ การติดตามในระบบดาวเทียมนะครับครั้งนี้นะครับที่จะติดเป็นตัว radio transmitter นะครับเป็นตัว radio tagging นะครับก็จะเป็นวิทยุนะครับเป็นรับสัญญาณในพื้นที่นะครับจะไม่จะไม่ใช้ระบบดาวเทียม จะใช้ระบบของสัญญาณนะครับต้องใช้ การนำเสาเพื่อไปตามเพื่อรับรับสัญญาณดูในพื้นที่นะครับเข้าไปใกล้ๆกับจุดที่นกอยู่นะครับแล้วก็รับสัญญาณมาแล้วก็ใช้จุดตัดนะครับสองจุด รับสองตำแหน่งแล้วก็จุดตัดครับเป็นสามเหลี่ยมตัดกันไปก็จะรู้ตำแหน่งที่นกอยู่ที่ที่แน่นอน
การนำนกกระเรียนพันธุ์ไทยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ นับเป็นความสำเร็จตามที่หลายคนคาดหวัง แม้จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆแต่เป็นเรื่องที่จะต้องทำกันอย่างรอบคอบ และมั่นใจได้ว่านกกระเรียนไทยที่ปล่อยกลับไปนั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้จริงในธรรมชาติ และที่สำคัญยิ่งนั่นก็คือ การทำความเข้าใจและเข้ามามีส่วนร่วมของชุมชนในพื้นที่ เพราะนั่นคือสิ่งที่เป็นเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ร่วมกันในเจตนาของการอนุรักษ์และเห็นคุณค่าต่อสัตว์ป่า
ครับในเรื่องของการเตรียมพื้นที่ก็เริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการที่จะให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ย มีความปลอดภัยสำหรับในตัวนกนะครับในเรื่องของการที่จะ พูดคุยกับราษฎรที่อยู่ในพื้นที่หรือว่าเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยให้ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนะครับแล้วก็ที่ที่สำคัญในเรื่องของปัจจัยในการดำรงชีวิตของนกน้ำก็คือในเรื่องของอาหารนะครับในพื้นที่ก็ได้มีการในเรื่องของการสำรวจ พื้นที่ที่เป็นแหล่งของแห้วทรงกระเทียมนะครับซึ่งเป็นพืชอาหารของนกกระเรียนที่สำคัญเนี่ยว่ามันอยู่ในบริเวณไหนเพื่อที่จะได้จัดทำบริเวณพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สำหรับการวิจัยก็คือเป็นพื้นที่ที่จะ ให้มีการรบกวนจากชุมชนจากชาวบ้านเนี่ยค่อนข้างน้อยเพื่อเปิดโอกาสให้นกกระเรียนได้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ตรงนั้นอย่างเต็มที่นะครับนอกจากนั้นก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้ร่วมกับทางสวนสัตว์ซึ่งมาเป็นผู้ดำเนินโครงการในเรื่องของการจัดทำในเรื่องของการสร้างกรงเลี้ยงนะครับเนื่องจากว่านกกระเรียนที่นำมาดำเนินการตามโครงการมีนกมีทั้งนกที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับแล้วก็ลูกนกที่ผ่านการฝึกเตรียมที่จะปล่อยนะครับก็จะมีนกอยู่ในพื้นที่ทั้งทั้งสองช่วงอายุนะครับ
การกลับคืนสู่ป่าของนกกระเรียนพันธุ์ไทยจึงเป็นก้าวแรกๆของการอนุรักษ์สัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ชนิดนี้ ให้มีลมหายใจต่อไป และอีกไม่นานคงหมดคำถามที่ว่า คุณรู้จักนกกระเรียนไทยหรือไม่ จริงหรือที่พวกมันมีอยู่ในประเทศไทย เพราะวันนี้เราได้เห็นภาพชีวิตที่เกิดใหม่แล้ว จากความตั้งใจจริงของกลุ่มคนรักสัตว์ผู้มีหัวใจอนุรักษ์เดียวกันที่ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างชีวิตนกกระเรียนไทยให้กางปีกบินกลับคืนถิ่นอีกครั้ง
คือก็คงจะฝากพ่อพ่อแม่พี่น้องนะฮะก็ต้องทั้งจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงก็ก็คือนกเราปล่อยเป็นอิสระซึ่งการการที่นำ ปล่อยกลับคืนสู่ถิ่นในในครั้งนี้เนี่ยนับว่าเป็นเป็นเหตุการณ์สำคัญอีกครั้งหนึ่งในวงการอนุรักษ์ของประเทศไทยเพราะว่านกนกกระเรียนเนี่ยถือว่าเป็นเป็นสัตว์ป่าสงวนซึ่งมีอยู่ไม่กี่ชนิดในประเทศไทยนะสัตว์ป่าสงวนเนี่ยก็นกกระเรียนนี่ก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นเพราะว่ามันเป็นสมบัติล้ำค่าทางทางธรรมชาติของของของประเทศเราเลยนะก็ถ้าหากว่าโครงการนี้สำเร็จเนี่ยก็จะเป็นชื่อเสียงของของประเทศไทยเราในในการอนุรักษ์ โดยโดยเฉพาะสัตว์สัตว์ป่าที่หายากอันนี้ฮะ
ครับสำหรับ ในในการร่วมดำเนินโครงการทดลองปล่อยนกกระเรียนพันธุ์ไทยคืนสู่พื้นที่ชุ่มน้ำธรรมชาติในครั้งนี้นะครับทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโดยหน่วยงานด้านการอนุอนุรักษ์นกน้ำในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ต้องขอขอบคุณประชาชนในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่ได้ให้ความร่วมมือในการอนุรักษ์นกน้ำเป็นอย่างดีนะครับตั้งแต่ได้มีการจัดตั้งหน่วยงานที่เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
หวังว่าประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์จะจะให้การต้อนรับนกกระเรียนด้วยดีเหมือนอย่างเหมือนอย่างข่าวที่เราปล่อยครั้งที่แล้ว คือนกไปที่ตรงไหนก็จะมีเครือข่ายของเราอยู่ ก็แจ้งกลับมาว่านกอยู่ที่นี่ที่นี่กระบวนการติดตามก็จะได้ตามไป แล้วก็จะให้ช่วยกันดูแลช่วยกันคุ้มครองนกกระเรียนด้วย ซึ่งซึ่งต้องต้องต้องบอกว่านกกระเรียนณปัจจุบันไม่ใช่สมบัติขององค์การสวนสัตว์ไม่ใช่สมบัติของกรมอุทยานสัตว์ป่าพันธุ์พืชหรือของกระทรวงทรัพย์เราแล้วมันเป็นสมบัติของของเอ่อประชาชนทั้งโลกไปแล้วแล้วเรามีโอกาสดีคือเป็นผู้ปกป้องเป็นผู้ดูแลเบื้องต้นให้เพราะฉะนั้นก็ก็ก็ต้องขอขอบคุณชาวจังหวัดบุรีรัมย์ไปเบื้องต้นด้วยโอกาสหน้าๆโอกาสดีๆอะไรอีกหลายอย่างคิดว่าคงจะตามมาถ้านกเราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้จริงๆในพื้นที่บุรีรัมย์อย่างที่โครงการเราคาดหวังเอาไว้ฉะนั้นการหลั่งไหลของการท่องเที่ยวก็จะเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ
สิ่งที่คาดหวังคือก็ ให้นกคงอยู่ กับประเทศชาติกับประเทศไทยทั้งทั้งที่เดิมเนี่ยเรามีเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ด้วยระบบ นิเวศเปลี่ยนไปทำให้นกเหล่านี้เนี่ยหนีเข้าไปประเทศกัมพูชาหนีไปเวียดนามนะครับถ้าสมมุติว่าเราสามารถเพาะและขยายพันธุ์แล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่ในที่นี้นะฮะก็ทำให้สัตว์เหล่านี้คงอยู่นะครับแล้วก็จะเป็นก้าวต่อไปให้สัตว์อื่นๆซึ่งเราก็ทำให้ ยกระดับจิตใจของคนในพื้นที่หรือในประเทศ ไม่ใช่เห็นสัตว์ปั๊บอร่อยกินนะฮะก็คงอยู่สัตว์หลายๆอย่างเราคิดว่าชั่วลูก รุ่นต่อไปในรุ่นลูกเราเนี่ยเราคงจะเห็นสัตว์ อีกหลายชนิดซึ่งสามารถอยู่ร่วมกับคนได้โดยโดยไม่คนไม่ทำร้ายนะฮะ
และนับเป็นความโชคดีของคนไทยเพราะด้วยพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ที่ได้ทรงพระราชทานแนวทางในการอนุรักษ์สัตว์ป่าในประเทศไทย ดังเช่นนกกระเรียนไทยสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ให้ยังคงอยู่คู่ผืนป่าเมืองไทย เพราะนกไทยต้องเห็นในเมืองไทย นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นจากโครงการเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ ด้วยความหวังที่จะได้เห็นภาพนกกระเรียนไทย ได้ปรากฏเป็นจริงบนท้องฟ้าและท้องทุ่ง ในฐานะที่เป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความสุขและโชคลาภที่เกือบจะหายไปพร้อมกับอดีตเมื่อวันวาน แต่ในวันนี้ นกกระเรียนไทยกำลังคืนวันอิสระสู่ธรรมชาติอีกครั้ง พร้อมกับให้ลูกหลานของเราในวันนี้และวันหน้าไว้อวดชาวโลกได้ว่า บ้านของหนูก็มีนกกระเรียน